ยุ่งและสรรหาปปช.ไม่ชอบศาลปกครองสูงสุดรับแล้วประหยัดยื่นฟ้องขอคืนความเป็นธรรม ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งรับฟ้องคดีประหยัดพวงจำปาอดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ฟ้องประธานกรรมการปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกทั้งนายประหยัดยังเป็นโจทก์ฟ้องพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และนางสาวสุภาปิยจิติผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 เป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตภาค 1 ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลเมื่อทั้งคู่มาเป็นคณะกรรมการจึงอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตัดโอกาสเข้ารับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช.รวมถึงใช้มติขัดต่อกฎหมายพรบปปช.มาตรา 23 กรณีการชี้มูลคดีร่ำรวยผิดปกติหวังสกัดกั้นไม่ให้กลับเข้ามารับราชการหากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องสืบเนื่องจากนายทวีวิทย์ศรีรัตนวิทย์ทนายผู้รับมอบอำนาจจากนายประหยัดพวงจำปาได้มอบอำนาจให้ฟ้องคดีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการสรรหาบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปช.ต่อศาลปกครองกลางคดีหมายเลขดำที่ 142/2564 เป็นเวลาผ่านมา 2 ปีกว่าแล้วโดยในขณะนั้นนายประหยัดพวงจำปาดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ซึ่งมีอาวุโสสูงสุดได้สมัครเข้ารับการคัดเลือกดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ตามประกาศรับสมัครเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ซึ่งมีผู้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเรียงตามลำดับคือ 1. นายประหยัดพวงจำปาผู้ฟ้องในคดีนี้ 2. นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลและ 3. นายอุทิศบัวศรีโดยการสรรหาเลขาธิการปปช.ครั้งนั้นนายธินากรกาญจนจิตราประธานคณะกรรมการสรรหาได้เห็นชอบเสนอชื่อทั้ง3รายชื่อเป็นผู้เหมาะสมต่อพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการปปช.ในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 อย่างไรก็ตามในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ให้หลังเพียงแค่วันเดียวได้มีการเสนอชื่อนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลต่อคณะกรรมการปปช.พิจารณาเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปช.ทำให้นายประหยัดในฐานะผู้สมัครแข่งขันมีความเคลือบแคลงว่าการคัดเลือกครั้งนี้มีความโปร่งใสหรือไม่เนื่องจากเพิ่งเสนอชื่อผู้มีคุณสมบัติทั้ง3คนเข้าวาระการพิจารณาเพียงแค่วันเดียวพออีกวันก็ประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกโดยทันทีนายประหยัดพวงจำปาจึงทำหนังสือลงวันที่ 7 กันยายน 2564 อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการปปช.แต่กลับมีมติถูกยกคำร้องทำให้นายประหยัดเห็นว่าการกระทำของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการปปช.และคณะกรรมการปปช.
โดยหนึ่งในนั้นมีนางสาวสุภาปิยะจิตติ กรรมการปปช.อยู่ด้วย ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประกอบกับก่อนหน้านี้นายประหยัดมีปัญหาฟ้องร้องพลตำรวจเอกวัชรพลและนางสาวสุภาปิยะจิตติอาญาคดีทุจริตภาคหนึ่งฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นอุทธรณ์เมื่อประธานปปช.และนางสาวสุภากรรมการปปช.เป็นคู่กรณีกับนายประหยัดเป็นผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งเลขาธิการปปช.จึงเป็นเหตุอาจทำให้การพิจารณาทางปกครองคัดเลือกผู้ได้รับการสรรหาซึ่งมีผู้ฟ้องร้องคดีคือนายประหยัดพวงจำปารวมอยู่ด้วยเป็นไปโดยอคติไม่มีความเป็นกลางนายประหยัดจึงฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองกลางเพื่อที่จะทวงถามความเป็นธรรมกลับคืนโดยสาเหตุที่นายประหยัดพวงจำปาอดีตเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อทวงคืนความถูกต้องความเป็นธรรมในฐานะรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ขณะนั้นซึ่งมีโอกาสเข้ารับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เนื่องจากนายประหยัดเป็นรองเลขาธิการปปช.ที่มีอาวุโสอันดับที่1ซึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทนในกรณีเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้โดยได้เข้าดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.มาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2557 อย่างไรก็ตามในระหว่างที่นายประหยัดดำเนินการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดต่อคู่กรณีอยู่นั้นนางสาวสุภาปิยะจิตติกรรมการปปช.ในฐานะประธานไต่สวนคดีร่ำรวยผิดปกติได้มีการพิจารณาคดีร่ำรวยผิดปกติและคดียังไม่ถึงที่สุดโดยอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาสรุปว่ามีการนำทรัพย์สินห้องชุดที่สหราชอาณาจักรที่คู่สมรสของนายประหยัดช่วยถือครองแทนเพื่อนนักธุรกิจชาวอังกฤษใช้เครดิตกู้ธนาคารและนำทรัพย์สินหุ้นธุรกิจของกงสีครอบครัวคู่สมรสและกระแสธุรกรรมการเงินของคู่สมรสเมื่อปีพุทธศักราช 2557 ถึงปี 2558 ซึ่งเกิดก่อนที่นายประหยัดจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินครั้งแรกณวันที่ 4 มกราคม 2560 สรุปสำนวนนำเสนอประธานปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจเพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมพิจารณาโดยมีองค์คณะ 8 คนรวมประธานปปช.ด้วยปรากฏว่าการพิจารณาในครั้งนั้นคณะกรรมการปปช.มีมติ 4-4 โดย 4 คนเห็นว่าไม่ชี้มูลเพราะทรัพย์สินดังกล่าวไม่ใช่ของนายประหยัดพวงจำปาและไม่ได้มาจากการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่แต่อย่างใดไม่มีเรื่องร้องเรียนหรือถูกกล่าวหาเรื่องใดๆเลยทรัพย์สินเป็นธุรกิจในครอบครัวคู่สมรสแต่ขณะที่อีก4เสียงเห็นว่าควรชี้มูลกลับมีชื่อของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการปปช.รวมอยู่ด้วยทั้งที่กฎหมายพรบปปช.มาตรา 23 กรณีการชี้มูลคดีร่ำรวยผิดปกติ คณะกรรมการปปช.ต้องมีมติไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของกรรมการที่มีอยู่ โดยไม่รวมประธานการประชุม ซึ่งก็คือประธานปปช.พลตำรวจเอกวัชรพล เหตุการณ์ดังกล่าวหากไม่รวมเสียงของประธานปปช.จะเท่ากับว่ามีผู้ไม่ชี้มูล4เสียง ส่วนผู้ชี้มูลมีเพียง3เสียง ข้อกล่าวหานี้ก็ถือว่าตกไป แต่เมื่อรวมเสียงประธานปปช.แม้จะมีคะแนนเสียงเท่ากัน แต่ผลสรุปกลับถือว่าชี้มูลเพื่อนำไปสู่มาตรา 122 วรรคท้าย ให้แจ้งคำวินิจฉัย ให้อำนาจผู้บังคับบัญชาแต่งตั้งถอดถอนภายใน 30 วัน เพื่อสั่งลงโทษไล่ออกภายใน 60 วัน โดยไม่ตั้งกรรมการสอบวินัย แต่ได้มีคำสั่งประธานกรรมการปปช.ที่ 6/2565 ไล่ออกนายประหยัดพวงจำปาเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 โดยออกระเบียบคณะกรรมการปปช.ไม่ต้องเสนอโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งเหมือนข้าราชการพลเรือนทั่วไป เพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้นายประหยัดพวงจำปากลับเข้ามารับราชการศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้อง ผลจากที่คณะกรรมการปปช.มีมติในคดีร่ำรวยผิดปกติ 4-4 ที่ขัดรัฐธรรมนูญ ปัจจุบันอัยการสูงสุดไม่ได้ฟ้องดำเนินคดีแต่อย่างใด และตั้งข้อไม่สมบูรณ์ในเรื่องดังกล่าว และนายประหยัดพวงจำปาได้ดำเนินการฟ้องประธานกรรมการปปช.ต่อศาลปกครองกลางตามคดีหมายเลขดำที่บ. 364/2565 เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 เพื่อพิจารณาเพิกถอนมติคณะกรรมการปปช.ที่ขัดรัฐธรรมนูญและคำสั่งไล่ออกราชการที่ไม่ชอบดังกล่าว คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง ทั้งนี้นายประหยัดพวงจำปาจะมีระยะเวลารับราชการอีก 6 เดือน โดยจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน 2566 ที่จะถึงนี้ ผลจากการพิจารณาสรรหาเลขาธิการปปช.ทำให้นายประหยัดพวงจำปาดำเนินการฟ้องต่อศาลปกครองกลางเพื่อพิจารณาเพิกถอนมติคณะกรรมการปปช.ที่ไม่ชอบ โดยนายประหยัดได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2565 ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งให้รับฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 สืบจากข่าวรายงาน